ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับพาท่านผู้ชมมา ไหว้พระนะครับมาที่วัดภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัด ที่อยู่บนภูทอกนะครับสร้างโดยพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐนะครับ การที่จะขึ้นมาไหว้พระและมา ด้านบนนี้นะครับมีบันไดเวียนนะครับ จะขึ้นสู่ภูทอกมีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม อยู่ที่ ชั้น 5 นะครับสาเหตุที่อยู่ชั้นนี้เพราะว่า ก็จะมีอีกวิวหนึ่งพอดูวิวด้านข้างได้นะครับ วัดภูทอกตั้งอยู่ที่บ้านนาคำแคนนะครับตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัด บึงกาฬนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของบึงกาฬนะครับ ผมว่า เราไป สถานที่ หลายๆแห่งมานะครับ สถานที่แห่งนี้ผมว่าค่อนข้าง ต้องใช้กำลังใจและ มันขึ้นมาค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงนะครับ ซึ่งท่านพระอาจารย์ท่านสร้าง วัดแห่งนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ นั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 7 ชั้นนะครับ เปรียบเสมือนสวรรค์ 7 ชั้นนะครับ ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ก็ต้องสร้าง เป็น เขาเรียกว่าเป็นบันไดไม้นะครับ ใช้ แรงงานคนนะครับ นี่ครับเป็นบันไดเป็น หมุนรอบนะครับ หมุนรอบ ภูเขาหรือภูทอกแห่งนี้นะครับ อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ โดยพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐนะครับ เป็นการคนที่จะขึ้นมาตรงนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์นะครับ เป็นการ เพื่อจะใช้ความพยายามในการขึ้นมา เพื่อจะก้าวสู่ความหลุดพ้นนะครับ สู่ปรินิพพานนะครับ ในอนาคตการข้างหน้าตามหลักของพุทธศาสนานั่นเองครับ นะฮะ ตอนนี้ผมก็เดินรอบๆนะครับ ยังอยู่ที่ชั้น 5 นะครับ นะฮะ คนที่จะขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยพลังศรัทธาว่าค่อนข้างสูงและบาง บันไดบางจุดค่อนข้างชันนะครับ เนี่ย ส่วนรอบๆนะครับ เราสามารถที่มองเห็นวิวด้านข้าง ซึ่งเป็น สวนยางหรือไม่ก็ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ แล้วก็จะมีบึงขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านล่าง นะครับ นี่ครับก็จะเป็นบันได เวียนรอบภูเขา ใครที่มีพลังศรัทธาสูงมีความก็เรียกว่า ไม่กลัวความสูงนะครับก็เวียนไปจนถึงชั้นสุดท้ายครับคือชั้น 7 บันไดเวียนไปเรื่อยๆครับรอบไปเรื่อยๆเวียนรอบนะครับ ก็ แต่ละ นี่ก็เป็นกุฏิสำหรับพระภิกษุท่าน มาปฏิบัติธรรมนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นี่ฮะ ครับถ้ามาจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ต้องมาที่นี้แหละครับ โดยเฉพาะช่วง ออกพรรษาหรือช่วงเทศกาลกฐินนะครับจะมีพุทธศาสนิกชนซึ่งว่า ทอดกฐินนะครับในบริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็จะมา ไหว้พระแล้วก็ขึ้นมาเวียน ที่ภูทอกแห่งนี้นะครับวัดภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีวิหารแห่งนี้นะครับ
เข้าใจkhông? Thì nó mới đẹp được. Để chân sát lên đây này. Thì trên cả view trong dưới. Chân sát dưới.
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโขดหินครับ